ต่อกันที่การให้บริการสาธารณสุขอย่างเป็นเลิศกันค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ยกระดับบริการสาธารณสุขที่รวดเร็วและประหยัดค่าใช้จ่ายของประชาชน พร้อมกับเปิด Wellness Center หรือศูนย์สุขภาพ เพื่อแนะนำเรื่องการกินการใช้ยา และการบำบัดด้วยสมุนไพรไทย ติดตามจากรายงานนี้กันค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพันดอนหรือรพสต.พันดอนตั้งอยู่ในตำบลพันดอนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีถือเป็นรพสต.ขนาดกลางดูแลประชากรกว่า 6,000 รายในพื้นที่คาบเกี่ยว 14 หมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลพันดอนและเทศบาลตำบลกงพันพันดอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพันดอนเปิดให้บริการประชาชนด้วยระบบ One Stop Service ตรวจรักษาและรับยาได้ในที่เดียวประชาชนไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลอำเภอหรือตัวจังหวัดลดค่าใช้จ่ายและช่วยประหยัดเวลาในการรอคอย นายพีรพงษ์บัวเกตสาธารณสุขอำเภอกุมภวาปีให้ข้อมูลว่ารพสต.พันดอนมีจำนวนบุคลากรหลายวิชาชีพทั้งพยาบาลนักวิชาการเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขบริการเชิงรุกเชิงรับที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและทำงานเป็นทีมเดียวกันที่นี่ยังเด่นในเรื่องของการดูแลประชาชนให้สุขภาพดีลดการใช้ยาจึงมีศูนย์สุขภาพดีหรือ Wellness Center ที่เปิดให้ประชาชนเข้ารับคำแนะนำทั้งการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมการใช้ยาที่ถูกต้องรวมถึงการบำบัดฟื้นฟูด้วยสมุนไพรไทยซึ่งช่วยลดการใช้ยาที่ไม่จำเป็นและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้คำแนะนำประชาชนเพื่อลดความเสี่ยงสุขภาพผลการดำเนินงานได้รับผลตอบรับที่ดีจากประชาชนในพื้นที่
แล้วก็ช่วงนี้เราก็จะดูแลเน้นไปที่การดูแลสุขภาพของกลุ่มที่มีสุขภาพดี หรือในการสร้าง Wellness Center นะเพื่อดูแลสุขภาพดี และก็ปรับเปลี่ยนกลุ่มที่มีสุขภาพเสี่ยงให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะสามารถที่จะให้บริการในการดูแลสุขภาพเบื้องต้น ในการให้คำแนะนำในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต หรือที่เราเรียกว่าเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะ Lifestyle Medicine ในการให้คำแนะนำปรึกษา แล้วก็การให้คำแนะนำและการดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะครับเช่นการดูแลสุขภาพร่างกาย การลดความอ้วนนะครับลด BMI เพื่อลดภาวะเสี่ยงสุขภาพนะครับที่เขามีความเสี่ยงอยู่ครับผม
หนึ่งในผู้ใช้บริการที่รพสต.พันดอนแห่งนี้บอกว่าปกติเข้าไปรับยาเบาหวานที่โรงพยาบาลประจำอำเภอซึ่งห่างออกไปประมาณ7 กิโลเมตรที่นี่ให้คำแนะนำเรื่องการใช้ยาการกินการควบคุมอาหารจึงทำให้ค่าน้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับปกติวันนี้จึงได้รับยากลับบ้านลดลงรวมถึงลดระยะเวลาการเดินทางเดิมที่โรงพยาบาลจะใช้เวลาทั้งวันแต่ที่นี่ใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมง
โอ้ยเพิ่นแนะนำดีเพราะว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้ลดยาค่ะ สะดวกมันอยู่ใกล้บ้านมันบ่ได้ไปในอำเภอไปพุ่นต้องไปเป็นมื้อเพิ่นก็สิมีโครงการให้เฮานี่ ดูแลสุขภาพคือควบคุมอาหาร บ่ต้องให้ได้กินยาหลายต่อไป แต่ว่าก็ดีใจหลายมื้อนี้เพราะว่าได้ลดยาจ้ะ
ที่สำคัญรพสตพันดอนยังได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ที่กระจายอยู่ในทุกชุมชนทำหน้าที่เป็นด่านหน้าเฝ้าระวังโรค ให้ความรู้ด้านสุขภาพ บริการสุขภาพ และประสานงานส่งต่อผู้ป่วยมาที่รพสตอย่างรวดเร็ว การทำงานเชิงรุก และการร่วมมือกันของบุคลากรทางการแพทย์กับอสมทำให้การดูแลสุขภาพประชาชน ในพื้นที่ชุมชนพันดอนแห่งนี้เป็นไปอย่างครอบคลุมและยั่งยืน
อสมเราก็เป็นหมอประจำบ้านนะครับที่ดูแลพื้นที่นะครับแล้วก็คัดกรอง ผู้ป่วยนะครับแล้วก็ส่งต่อมาที่รพสตเรานะครับผม เพื่อมีบุคคลที่มีกลุ่มเสี่ยง ครับที่เราคัดกรองไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานหรืออะไรที่เจาะปลายนิ้วนะครับก็จะส่งต่อมาที่รพสตเราครับผม
การให้บริการที่รวดเร็วของรพสตพันดอนผสานกับความใกล้ชิดของอสม และศูนย์ Wellness Center ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีต้นแบบของการดูแลสุขภาพที่เข้าถึงง่าย ลดค่าใช้จ่าย และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล NBT ภาคอีสาน จังหวัด KHONKAEN รายงาน